หายค่ะกระเทยตบเตะต่อยตีฟาดฟันนะคะ คราวนี้ตามคำขอค่ะ ไปค่ะกับน้อง นักเรียน น้องชุดนักเรียนชื่อว่าน้อง Athena นะคะตัวที่กระเทยรู้จักกัน นี่ค่ะน้อง Athena ค่ะ จัดค่ะตามคำขอเลยค่ะไปค่ะ สุ่มก่อนสุ่มศัตรูก่อน สุ่มศัตรู ซึ่งอุ้ยใครอะ ไป สุ่มด่านด้วย แรนดอมปึ้งโอ้โห คนคุกเพียบเลย คนคุกนี่ใช่คุกทำอาหารหรือเปล่าคะเออ คนละคุกกัน
Round one.
มา ไว้ สะท้อนไว้สะท้อนพลังนี่เนี่ย สะท้อนพลังนี่เนี่ย อย่าเข้ามานะสะท้อนพลังสะท้อนพลัง ไว้ไว้ไว้ อย่าเข้ามานะอุ้ยกล้ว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 ยนี่แหละโยนเลยค่ะ ไอ้ กระเทย พลังไอ้ พลังลำแสงปราบไว้ อย่าเข้ามา นี่ไง อย่าเข้ามา อยู่นี่ค่ะ อย่าเข้ามานะว้าว สายตะบอล นี่นะไดโกซอนสายตะบอล อย่าเข้ามา ไอ้ไอ้ พลังลำแสงปราบมันโอ้ยมันหลบไว้ นี่นะไอ้อู้กล้วยกล้วยกล้วย
Nobody can stop you.
ไอ้
Player two wins.
นิดเดียวเอง
Round two.
ไม่ยอม นี่แต่เซนตาบอลทำไมอะ สะท้อนพลัง ทำไม นี่เนี่ยไซตาบอล เฮนิซาโดเอ้า เอ้ย นี่เนี่ยเขามาทำไมคะ สะท้อนพลัง ไซตาบอล เอ้ย อย่าเข้ามา <laughs> อย่าเข้ามา เอ้ย ไซตาบอลอุ้ยว้ายอีกแล้ว เออ ใส่ไอ้ นี่ไม่หยุดเลย พลังลำแสงปราบมันนี่นะเออรอบนี้โดนค่ะกิน กิน เอาไปอีกพลังหนึ่ง อย่าเข้ามานะนี่แน่ ขัดขาเลยค่ะ อู้จะแล้วไหม
Final round.
อย่านะกลัวกลัว ไซตะบอล นี่นะ ไอ้ ไดโคโซนไอ้ ไอ้ อย่าเข้ามา นี่นะ ไอ้ ไอ้ ทำอะไรไอ้ทำอะไร เอ้า พลังลำแสงปราบมารอุ้ยมารกันพลังว่ะ โอ๊ยกล้วยกล้วยกล้วยมากล้วยมากล้วยมา ฉันก็ทำได้เอาไปกิน พลังลำแสงปราบมารเอาหอยปล่อยไม่โดนพลังลำแสงปราบมารไอ้ไอ้กลับมาไม่โอ้โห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 เกือบคิดหอยปล่อยพลังผิดทาง อุ้ย น้องนักเรียนชนะแล้วค่ะ Athena เองค่ะสวยไหมล่ะ มารอบต่อไปเปลี่ยนสีชุดก่อนใส่สีอะไรดีสีฟ้าละกันเออ สุ่มศัตรูค่ะ ชิงอุ้ย เจใหม่อีกแล้วอีเจใหม่นี่เจอกันบ่อยนะคะอืมไปค่ะ รู้กันว่าใครสวยกว่ากันหล่อน สุ่มด้าน เจออีเจใหม่อีกแล้ว อุ้ยเจใหม่ใส่ชุดสีม่วงเหรอคะ ปกติใส่สีแดง สะท้อน อย่านะสะท้อนพลังนะ นะนะสะท้อนพลังเอาพัดแกคืนไป อ๋อ อุ้ยอีเจอีเจโอ้โห นี่แรงมาก แต่หัววันเลยนะ สายตะบอล สะท้อนพลัง เอาพัดแกคืนไป ไอ้หอยหอยหอย นี่ มานี่ ไอ้ไม่โดน ชิบหายแล้วชิบหายแล้วอ้า
What an outcome! Player two wins!
อืมอีนมแตงโม
Round two.
อีนมแตงโม สะท้อนพลังนี่เนี่ยพัดก็คืนไป ไอ้ สตาบอล อย่าให้กูสะท้อนพลังนะ นี่เนี่ยไซตาบอลอย่าเข้ามา ไอ้ รู้ได้ว่าฉันอยู่ทางนี้ฮะ พลังลำแสงปราบมัน อย่านะ อย่าเข้ามา ไซตาบอลอย่าเข้ามาไซตาบอลไซตาบอลไซตาบอลวุ้ อย่าเข้ามา ไซตาบอล ทำไมทำไมทำไมอย่าเข้ามาอีเจนี่บอกไม่จำ โอ๊ย โอ๊ย นี่เนี่ยมาทำไมคะ วัด นี่เนี่ย เอาไปกิน ได้เนี่ยเอาไปกินเออโดนพัดตัวเองตุยไปค่ะหอยหลอด ลิอาด
完璧。
สักที
Final round. Ready, go!
นั่นนั่นโอ๊ยอีบักแตงโมอีบักแตงโมออกไป ไซตะบอล นี่นะเออมหัดโชชินอะไรล่ะ นี่นะอีกรอบหนึ่งไม่เข็ด นี่เนี่ยพัดจะคืนไป ทำไม วะ เอ้าโอ๊ยหลบเก่งหลบเก่ง อ่ะฉันก็ทำได้ยะทำไมโอ๊ยนี่เนี่ยหลบได้ค่ะอ๋อ พลังลำแสงปราบมันโอ๊ยอีมาหลบเก่งแล้วเกิน มันนะ ใส่ตะบอลอย่าเข้ามา นี่นะกวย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 มากวยมากวยมา อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ทำไมนี่นะ นี่นะ เออ อะ พลังลำแสงปราบมัน บ๊ายบายค่ะอีเจ
今回は新人さんも参加されているんですね。
กลับไปซ่อมนมที่บ้านนะคะ โอ้ย
いつか私も女性格闘家
มาค่ะรอบนี้ขอเปลี่ยนชุดหน่อยแล้วกันขอใส่ไม่ไม่ใส่ชุดนักเรียนแล้วอ่ะเป็นชุดนี้แล้วกันนะคะ อ่ะมาสุ่มศัตรูค่ะ เช่งอุ้ยผู้ชายอีกแล้ว
Stage select.
สุ่มด่านเออ
テコンドーの真
อุ้ยเราอยู่ที่ฮ่องกงนะคะตอนนี้
Round one.
เว้ยชุดนี้น่ารักจังเลยอ่ะ อย่านะอย่านะอย่านะคุณพี่ปล่อยพลังได้หรือเปล่าคะคุณพี่ทำอะไรได้บ้างคะ คุณพี่ทำอะไรเอ้ย อ๋อคุณพี่ไม่ต่อยพลังใช่ไหมคะโอเคหนูจะได้กันพลัง เดี๋ยวเข้ามานะ พลังแสงไอ้ ไอ้คุณพี่โอ้โห โอ้โห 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 ไอ้ ไม่หยุดเลย อ้าวโห
Well done! Player two wins!
แรงมาก อีข้างหลังสองคนนะยืนทำอะไรไม่ช่วยฉันหน่อยเหรอฮะอีเสื้อเขียวกับอีชะนีข้างหลังนั่นแหละ
Two.
ใส่ตะโบน นี่เตะก่อน อ่ะ อีกแล้ว โอ้ ไอ อีเนี่ยออกไป ออกไปอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา นี่เนี่ยอย่าเข้ามา โอ๊ย ใส่ตะบอนใส่ตะบอนใส่ ใส่ตะบอน อ่ะ ไดโคโซนพลังลำแสงปราบมันไอ้ เลยไอ้ปล่อยไม่ค่อยโดนเลยตายแล้วตายแล้ว ยับยูยี่ตะละยยยยยับยูยี่ยับยูยี่ยับยับแย่แย่ โอ้โหไม่ไหวแล้วค่ะ เอาใหม่ต้องเปลี่ยนสีชุดสีชุดไม่นำพาใส่สีชมพูดีกว่า น่าจะดีกว่าดวงวันนี้ห้ามใส่ชุดสีแดงตบกับใครดี ชึงอู้ใครอะ ชื่ออะไร N A J D นะจ๊ะนะจ๊ะเหรอ <laughs> ชื่ออะไรนะจ๊ะ มาค่ะเราจะไปตบกับเยนะจ๊ะกันนะคะนางหน้าชื่อนะจ๊ะ นะจ๊ะว่าไงวันนะจ๊ะ อุ้ยเธอเป็นแม่มดหมอผีเหรอยังไงเธอเป็นหมอผีเลยไหมเธอแต่งตัวเป็นหมอผีเธอทำอะไรมาทำไม เธอเหมือนหมอเฮ้ย เธอมันน่าจะเป็นหมอตำแย ไอ้ อีหอย ใส่ตะบอนใส่ตะบอน นี่อย่าเข้ามานะ ไอ้ เอ้ย นี่เนี่ยอยู่นี่ไอ้ ใส่ตะบอนเออ ไอ้ใครอีหมอผี อยู่นี่ค่ะ อ้าว อ้าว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 อีหมอผีมันเล่นฉันแล้วอู้พลังแห่งความมืดมืดแห่งความมืดอู้
お前を裁く
โอ้ยมันสวดมนต์มันสวดมนต์ พลังลำแสงว้าย
K O! Well done! Player two
อีหมอผีร้ายมาก
Round two.
ไม่ยอมแล้วนะ
終わ
อย่าเข้ามานะกูกลัว นี่ไง อ้าว ใส่ตะบอน หัวกล้วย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 อีแม่หมอมันเอาใหญ่เลยโอ้โหมันไม่หยุดเลยมันไม่หยุดเลย เอาไปกิน
やるじゃ
โอ้ยไม่หยุดเลย อย่าเข้ามานะ ไอ้ ไอ้ สู้อีแม่หมอไม่ได้
Winner!
これも正義と秩序の
อีแม่หมอ
あなたに恨みはないわ。
หอยหลอดไม่ใส่เลยชุดเมื่อกี้นะใส่ชุดนักเรียนเหมือนเดิมดีกว่า สีขาวเสียงความบริสุทธิ์ของเราอืม ชุดเมื่อกี้ไม่นำโชคเลย เออส้มสโตอุ้ยผู้ชายใส่หมวก เชอรี่โบกาด
Stage select.
อ่ะทำไมมาสู้ที่ด่านด่าน training อะ <laughs> จับได้ด่าน training เฉยเลยอ่ะ training ก็ training
Round one.
พี่เทอรี่สวัสดีค่ะพี่หล่อจังเลยอย่านะคะหนูสะท้อนพลังพี่นะคะเข้ามาทำไมสะท้อนนะสะท้อนนะเข้ามาทำไม อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา โอ้เอ้า ใส่ตะบอลใส่ตะบอล ใส่ตะบอล มานี่เลยวิโยนหลบได้เหรอฮะคุณพี่ นี่แน่หนูโมเอะนะหนูโมเอะ หนูโมเอะนะนี่นะเอ้ย ใส่ตะบอล เพนิซาบอลโอ้ ไงครับพี่พี่ชาย เออไอ้ พี่ชายอย่าสกวงสกวงหนูเข้าไปอย่างนั้นสกวงสกวงไม่ได้นะห้ามสกวงโอ๊ย อีเร็วมาก เอาไปกินเออ พลังลำแสงปราบมันเออ
Oh! Rushing victory!
จะแล้วไหมจะแล้วไหม
One wins!
完璧でしょ。
Round two. Ready?
ใส่ตะบอลโอ้ย ใส่ตะบอล ไดโคซอนว้ายอย่าหมุนหมวก อย่าหมุนหมวกอย่าต่อยเอ้ยเอ้ยโอ้โห
大丈夫。
แรงมาก อุ้ยตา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 ยแล้ว
朝宮Athena 行きます。
เอาไปกินนี่นะ มานี่เลยพลังถล่มปัตตภีพิฆาต เออลูกบัลล่มเลยค่ะ นี่แน่เข้ามาทำไมคะ เข้ามาทำไมคะ บอกว่าอย่าขอหมอลำอุ้ยเฮ้ยอย่าท้าพลังสิอ้าว ใส่ตะบอล ใส่ตะบอลอุ๊ย ไอ้ อย่าเข้ามาต่อยนะ
K O! That was hot!
อีโอ้ย
Player two wins!
Okay.
ไม่ต้องมาโอเคเลย
Final round!
อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ใส่ตะบอลใส่ตะบอล นี่เนี่ยเอ้า กูต่อยกระเด็นแล้วเหรอ เอ้า นี่นะเอ้ย เอาไปกินโอ้โหไม่โดนอีกแล้วโอ้ยกลัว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 มา โอ้โห กูตายแน่กูตายกูตายแน่ โอ้ใส่ตะบอล ใส่ตะบอล พลังลำแสงปราบมาร มารมารไม่กินลำแสงเลย กูตายแน่กูตายแน่ ใส่ตะบอลใส่ตะบอลจะไม่เข้าไปจะไม่เข้าไปจะไม่เข้าไป พลังลำแสงปราบมารว้ายว้าย ปล่อยพลังไม่โดนมารเลยหอยหลอด
あんたとのファイトはギャラリーも大盛り上がりで気持ちいいぜ。
อ้อย นะคะคุณผู้ชม เจ๋งไม่เป็นท่าอ่ะวันนี้ ขอตัวลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่นะคะสำหรับคลิปหน้า
Controller select.
เอาไว้เจอกันใหม่ อยากให้เล่นตัวอะไรขอกันมาได้นะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเกม
Member select.
King of Fighter เกมนี้นะคะ Street Fighter ก็ได้ Mortal Kombat ก็ได้นะคะอ๋อมหรือว่า Marvel วี เอส Capcom ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น Tekken เจ็ด ก็ได้นะคะมีหมดค่ะโอเคค่ะเกมนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย